ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว สำนักงานปปง เปิดให้เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลงทะเบียนขอรับเงินคืน ผ่านบัญชี TikTok สกามาเลศูนย์สอง สำนักงานปปง เตือนภัยให้ระวัง บัญชี TikTok ชื่อสกามาเลศูนย์สอง ที่ระบุว่ารับปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย พร้อมแนบลิงก์ และมีการโพสต์คลิปวิธีขอรับเงินคืนจากมิจฉาชีพออนไลน์ พร้อมเปิดให้ผู้เสียหายลงทะเบียนขอรับเงินคืน ผ่านลิงก์หน้าโปรไฟล์ตามภาพข่าวนี้ ซึ่งเป็นการแอบอ้างใช้ชื่อของสำนักงานปปงให้ดูน่าเชื่อถือ เพื่อสร้างข้อมูลปลอมหลอกลวงประชาชน ดังนั้นขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ สำนักงานปปง มีบัญชีแอปพลิเคชัน TikTok เดียว ในชื่อปปง account ชื่อ แอท แอมโลไทยแลนด์ อีกทั้งสำนักงานปปง ไม่เคยกำหนดให้ผู้เสียหายยื่นเอกสาร ติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบด้านคดี หรือให้คำปรึกษาทางคดีเพื่อช่วยเหลือผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทาง เช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน